insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News วิษณุเผย ร่างพรบคู่ชีวิตของรัฐบาลไม่ได้แคบ เปิดกว้างให้เพิ่มเติมเนื้อหาจากร่างพรบสมรสเท่าเทียมได้ ไม่ขัดหลักการ อยู่ที่กมธ.พิจารณา ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีมติรับร่างพรบที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศทั้งสี่ฉบับ สุดท้ายการพิจารณาจะมีแนวทางเป็นไปตามร่างแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมของพรรคก้าวไกลได้หรือไม่ ว่าตนไม่ทราบอยู่ที่กมธ.วิสามัญซึ่งสามารถนำไปผสมผสานให้เข้ากันได้ แต่หากผสมผสานไม่ได้ก็ต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง นายวิษณุกล่าวว่าในส่วนร่างของพรรคก้าวไกลที่ไม่เหมือนกับร่างของรัฐบาล เช่นเรื่องบำเหน็จบำนาญจะสามารถพิจารณาให้เกิดขึ้นได้หรือไม่นั้น ก็เติมได้ หากหลักการของรัฐบาลไม่ได้แคบ เปิดกว้างให้มีพรบคู่ชีวิต ฉะนั้นจะใส่อะไรก็ใส่ไป ไม่ขัดหลักการ อย่างไรก็ตาม นายวิษณุกล่าวว่า เห็นว่าสภาโหวตว่าอย่างนั้น ให้ใช้ร่างของรัฐบาลเป็นหลัก แต่จริงๆแล้วร่างกฎหมายอะไรเป็นตัวหลักก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมาก เพียงแต่เวลาเริ่มประชุมจะใช้ร่างของรัฐบาลเป็นตัวตั้ง ตอนนั้นใครจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกไปใช้มาตรการของร่างพรบของพรรคก้าวไกล ก็สามารถดึงเข้ามาเทียบเคียงกันได้เป็นมาตรามาตราไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ